ชายแดนไทยกับกัมพูชา ปัญหา MOU สี่สิบสาม ถึง สี่สิบสี่ ที่ยังคงคลุกคลี การเมือง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสเนส ดอท คอม สแลช แคตตากอรี สแลช พอลิทิกส์ สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที คุณรู้ไหมว่าปัญหาชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาอาจไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิด นายนพดลอินนา ประธานคณะกรรมาธิการ กมธ.วิสามัญพิจารณาศึกษาข้อดีข้อเสียการยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เผยเผยเกี่ยวกับการศึกษาปัญหาชายแดนไทย กัมพูชาว่าในวันที่ เก้าถึงสิบ ตุลาคมที่ผ่านมากมธ.ได้ลงพื้นที่จังหวัดตราดเพื่อศึกษาหลักหมุดเขตแดนไทย กัมพูชาที่ เจ็ดสิบสาม ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายของเขตแดนตั้งอยู่บนพื้นที่โนแมนเอสแลนด์กมธ.ได้รับข้อมูลสำคัญจากนาวิกโยธินกองทัพเรือเช่นการละเมิดของฝั่งกัมพูชาในจังหวัดจันทบุรีและตราดซึ่งฝ่ายไทยได้ประท้วงไปหลายครั้งแต่ปัญหายังคงคงอยู่ และนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุดในการเยือนครั้งนี้กมธ.พบว่าฝ่ายกัมพูชายังไม่ยอมรับหลักหมุดที่ เจ็ดสิบสาม และพยายามเลื่อนชายแดนเข้าสู่ฝั่งไทยอีกทั้งหลักหมุดที่ เจ็ดสิบสอง ก็สูญหายไปต้องใช้หลักหมุดชั่วคราวแทนการสร้างอาคารแนวดักตะกอนของกัมพูชาทำให้พื้นที่ของไทยถูกกัดเซาะอย่างต่อเนื่อง นายนพดลแนะนำให้ทัพเรือเปรียบเทียบแผนที่เทียบอดีตเพื่อติดตามการเซาะของพื้นที่ แต่ทำไมเราถึงต้องกังวล ถ้าไม่มีกมธ.เราจะไม่รู้เลยว่ากัมพูชาละเมิดกี่ครั้ง และสถานการณ์จะเป็นอย่างไรกมธ.จะนำข้อมูลการละเมิดทั้งหมดเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อถกเถียงและหาทางออก แล้ว MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จะเป็นอย่างไร นายนพดลกล่าวว่าประชาชนยังขาดข้อมูลเกี่ยวกับ MOU เหล่านี้ ซึ่งมีมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ และมีการตั้งคณะกรรมการ GBC และ RBC ก่อน MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อีกด้วย ดังนั้นไม่ว่าจะมี MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือไม่ก็มีคณะกรรมการเหล่านี้อยู่แล้ว คำถามสำคัญคือ การยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จะช่วยแก้ไขปัญหาชายแดนได้หรือไม่ นายนพดลกล่าวว่าการยกเลิก MOU อาจไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด เพราะขึ้นอยู่กับการเคารพของแต่ละฝ่ายและการที่ทั้งสองฝ่ายจะยอมรับหลักหมุดที่ เจ็ดสิบสาม หรือไม่ สิ่งที่น่าสนใจคือนายนพดลได้ประสานนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีมาให้ข้อมูลกับกมธ.ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้เพราะนายอภิสิทธิ์เคยนำเรื่องเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีเพื่อยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แต่ยังไม่สำเร็จ คำถามที่น่าสนใจ ทำไมรัฐบาลไม่ใช้กลไกสภาในการยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้า ร้อยสี่สิบสี่ นายนพดลตอบว่าขณะนี้มีกมธ.ของสวอยู่แล้ว และกมธ.จะศึกษาข้อดีข้อเสียพร้อมเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนรู้เพื่อให้ประชาชนเข้าใจปัญหาและทางออกอย่างถ่องแท้ สุดท้ายคุณคิดว่าการยกเลิก MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จะช่วยแก้ไขปัญหาชายแดนได้หรือไม่ หรือว่ามีทางออกอื่นที่ดีกว่า ขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมต่อสู้ และแสดงความคิดเห็นในส่วนความคิดเห็น